สวัสดีครับมันก็ทำคลิปต่อเนื่องเลยแล้วกันเนาะหลายๆคนก็มาถามถึงเรื่องว่าการเซ็ตผมใช่ไหมว่าอาร์มเซ็ตผมยังไงก็เป็นทรงที่อาร์มเซ็ตประจำนะฮะอันนี้เป็นทรงล่าสุดก็ตัดจากที่ฟินิกซ์นะฮะก็คือตัดมาแค่ข้างเดียวเพราะว่าวันนั้นออกงานเนาะสำหรับอุปกรณ์เซ็ตผมง่ายๆเลยนะครับอาร์มก็จะใช้แค่ตอนนี้ใช้อยู่2ตัวจะลดตัวแกสบี้ที่เป็นอันนั้นออกไปละก็เลยจะใช้แค่ตัวนี้นะฮะ Schwarzkopf เป็นผงแว็กหาซื้อได้ที่ไหนซื้อที่Watsons Boots อะไรเงี้ยมีร้านทำผมทั่วไปมีดีกว่าเป็นกระปุกยังไงมันก็จะทำให้ผมที่ตรงอย่างที่เนี่ยครับมันตั้งขึ้นแล้วมันก็อยู่ทรงได้นานกว่า แล้วก็ใช้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นของ Schwarzkopf เหมือนกันนะฮะก็เป็นสเปรย์สีดำซื้อได้ที่ Watsons เหมือนกันนะสองตัวนี้พี่ใช้แค่2ตัวนี้เอง วิธีใช้พี่จะใช้ตัวนี้นะครับโรยไปที่บริเวณโคนผมก่อนนะก็คือเราจะโรยไปตรงนี้ มันจะเป็นลักษณะเหมือนแป้งแต่มันไม่ใช่แป้งนะครับหลายๆคนบอกว่าเอ้ยพี่อาร์มใช้แป้งโรยหัวเหรออะไรอย่างเงี้ย เราโรยไปที่โคนครับแล้วเราก็ค่อยขยี้แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันสระยากหน่อยนะแต่ว่ามันอยู่เลยสำหรับคนที่แบบเฮ้ยผมแบบต้องค่อนข้างตรงเหมือนพี่อย่างเงี้ยมันจะเซ็ตแล้วแบบบางคนบอกเฮ้ยพี่มันเซ็ตไม่อยู่มันเซ็ตไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้ไปน้อง ตั้งนะคะว่าเนี้ยเราขยำขยำขยำนิดนึงนะขยำให้แบบว่าไอ้ตัว ผงแว็กมันกระจายลงโคนนะฮะ จึ๊ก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 อันนี้พี่ก็จะขยี้ขยี้ให้มันทั่วไหมเห็นไหมไหมขึ้นละ มันจะง่ายเว้ยแบบน้องเซ็ตผมผู้ชายมันจะง่ายเซ็ตผมผู้ชายแบบเกาหลี <laughs> พี่เป็นคนชอบเซ็ตแบบยุ่งๆนะพี่เป็นคนไม่ค่อยชอบเซ็ตแบบให้มันดูเป็นหนามๆอ่ะนึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบแบบให้มันดูยุ่งๆหน่อยพี่ไม่ต้องการให้มันแบบ มันเรียบไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราดูแบบว่าพวก เกาหลีอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น EXO หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเซตแบบว่าไม่ได้แบบแป๊ดแป๊ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเซตเป็น feel แบบยุ่งๆแล้วผมถามว่าผมพี่เสียไหมผมพี่ก็เสียนิดนึงนะครับแต่ว่า จริงๆพี่ชอบให้มันเสียนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เรามันเซ็ตไม่ขึ้นเห็นไหมเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราค่อยๆมาจับทรงของมัน อาจจะดู Final Fantasy นิดนึงเสร็จแล้วพอน้องได้แล้วใช่ไหมน้องก็ค่อยเอาสเปรย์เนี้ยมา ฉีดนะฮะน้องคือค่อยๆจับเป็นช่อๆจัดแบบว่าให้เอาตามที่แบบว่าน้องที่ว่าชอบผิวประมาณไหนอย่างเงี้ยค่อยๆฉีดมาแนะนำว่าฉีดไกลๆนะอย่าไปฉีดจ่ออย่างนี้นะฮะฉีดไกลๆ เนี่ยฉีดประมาณนี้ก่อนแล้วก็เซตเป็นทรงแค่นี้ก็จะเสร็จแล้ว ก็จะ feel ประมาณนี้นะฮะยังไงเดี๋ยวพี่ขอแบบไปจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเตรียมตัวออกงานแล้วก็มาสอนน้องๆสำหรับคนที่อยากจะเซ็ตผมแบบพี่อาร์มไปนะฮะก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ยังไงก็เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ชลบุรี